Yeah, good putt.
เพราะว่าอันนี้มันเหมือนแบบเป็น เหมือนมันจะเป็นเพื่อประเทศมากกว่า เพราะว่าอย่าง อย่างถ้าสมมุติเราได้รับส่วนตัวมันก็จะเป็นเราคนเดียว การประกาศชื่อมันก็จะเป็นชื่อเราก่อนที่จะที่จะบอกว่าจากประเทศอะไร แต่อันนี้การประกาศชื่อมันไม่ได้บอกชื่อ แต่บอกว่าใครเป็นคนประเทศไหนเป็นคนชนะ
Australia five, Thailand four. The hole is tied with fours. Thailand wins the match, one up.
ก็มันก็จะพิเศษกว่าตรงที่แบบเราก็จะมี teammate คนที่เนี่ยร่วมสุขร่วมทุกข์กันมาตั้งแต่วันจันทร์ยันวันอาทิตย์ว่าแบบเหนื่อยกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามันแบบ เอ่อได้มาอยู่แล้วมันก็สำเร็จไปด้วยกันมันก็เป็นอะไรที่พิพิเศษมากขึ้น เราไม่ได้เล่นเล่นแบบเป็นทีมเป็น match play เยอะอะค่ะใน แอล พี จี เอ ก็รู้สึกว่าอยากเล่นวันหนึ่งก็คืออยากเล่นเพราะว่าแน่นอนอยู่แล้วว่าวันหนึ่งเราก็อยากเป็นคนคนหนึ่งที่จะ represent Thailand ในในเอ่อเลเวลกอล์ฟที่มันสูงขึ้นไปอีกได้มี moment แบบเหมือนที่ไม่ได้มีในแมตช์แบบธรรมดาค่ะแบบ moment ที่แบบช่วยกันเชียร์กันแบบเอ่อเล่นเกมบุกกันหรือแบบมันมันสนุกดีแล้วก็ได้เล่นกับจริงได้เล่นกับแค่แพตตี้ไม่ได้เล่นกับพี่โมพี่เมย์ก็ก็ดีค่ะก็เข้าหารู้สึกว่าก็เข้าขากันดีแล้วก็มีประสบการณ์ใหม่ๆมาใน match play อะไรอย่างเงี้ยค่ะจินเชื่อว่าทุกคนคงภูมิใจถ้าได้เห็นแบบธงชาติไทยอยู่ใน leaderboard ไม่ว่าจะเป็น International Crown ก็ดีหรือว่าทุกๆทัวร์นาเมนต์ก็ก็ดี
In the hole again.
รอบที่รอบ semi-final ของ เราไปเจออเมริกา เอ่อก็น่าจะตื่นเต้นตรงนั้นเพราะว่า มันเป็น format ใหม่อะค่ะ ปีนี้สำหรับ Final Round เพราะว่าปกติมันจะแบบ พอเข้า Final Round ปุ๊บมันจะเป็นทุกคนเล่นซิงเกิล แล้วก็อันนี้มันเป็นแผนใหม่ว่า ให้ไปคิดว่าใครจะเล่นซิงเกิลแค่สองคู่ แล้วก็อีกคู่หนึ่งจะไปเล่น alternate ก็ เราก็คิดกันหนักพอสมควร <laughs> ว่าใครจะเล่นซิงเกิลใครจะเล่น alternate แล้วก็พอไปเจออเมริกาอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันควรที่จะแบบ อย่างน้อยควรที่จะได้สองแต้มเพื่อที่จะไปต่อรอบชิงอะไรเงี้ย แล้วเราก็รู้ว่าพอเจออเมริกาตัวเขาก็ค่อนข้างที่จะแข็งทุกคู่เลยอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเนริคอร์ดาลิเลียวูก็ฟอร์มดี เล็กซี่ทอมสันก็ตีไกลดานิเอลแคงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบ แล้วเรา การที่เล่น match play แบบเป็นทีมเนี้ย มันต้องแบบระวังตัวผู้เล่นมันก็ต้องแบบอ่านเกมอีกทีมนึงด้วยว่าเขาจะวางตัวผู้เล่นมาอย่างไงอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเราวางผิดมันก็ มันก็แบบ ไม่ได้มันก็ผิดเหมือนเหมือนเราติดกระดุมผิดตั้งแต่เม็ดแรกอะไรเงี้ย มันก็เลยต้องแบบ ยากนิดนึงที่จะที่จะแบบ มาดูมาอ่านเกมของกันและกันอะไรเงี้ย แต่มันก็สูสีมาเหมือนแบบ ต้องมาตัดสินในแมตช์ของพี่โมพี่เมย์ซึ่งเป็นแมตช์ที่ยากที่สุด เพราะว่ามันเป็นการเล่นแบบ alternate ตีสลับกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็ตื่นเต้นมาก <laughs> ไปเดินเชียร์พี่ๆก็ตื่นเต้นแล้วพอทำได้มันก็เหมือนแบบ เออปลดล็อกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็คิดว่ามันตื่นเต้นกว่าแมตช์ที่เราชิงกับออสเตรเลีย เราทั้งสี่คน เอ่อ รับฟังความคิดเห็นของทุกๆคนที่จะเอ่อเปิดออกมาหรือความคิดเห็นของทุกคนที่คิดต่อต่อการวางเกมวางแผนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเรื่องดีคือมันเขาไม่ได้ให้เวลาเราเยอะในการที่จะมาคิดว่าออเดอร์การเล่นมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ คือจบรอบมาเราก็ต้องเออมานั่ง มันก็มีเวลาจำกัดแล้วเราต้องมานั่งคิดกันแล้วว่าใคร จะออกไปเล่นก่อน ใครจะเล่น alternate ใครเล่นซิงเกิลเราก็ต้องอ่านเกม อย่างที่จีนบอกแล้วจีนรู้สึกว่า เราก็คุยกันได้ดี เพราะว่าอย่างบางคนอาจจะไม่ได้อยากเล่นซิงเกิลอย่างบางคนอาจจะไม่ได้อยากเล่น alternate ไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องคุยกันปรึกษากันแล้วจีนรู้สึกว่ามันเป็นไปในทางที่ดีแล้วพี่ๆเขาก็รับฟังได้ คือทั้งเราทั้งสี่คนรับฟังในทุกๆความคิดเห็น
โคตรเทพเลยอ่ะ สุดยอด Thank you Patty ไม่เอาจริงไม่เอา
Good job.
ก็ดีนะคะ เรื่องด้านผลงานก็ค่อนข้างที่จะโอเค เป็นไปในทางที่ที่ดีมาก แล้วก็เรื่อง จินว่าเรื่องประสบการณ์น่าจะได้เยอะขึ้น แล้วจินรู้สึกว่าตัวเกมตัวเองพัฒนาไป ไปได้ได้ดีขึ้นอะไรเงี้ย อาจจะแบบ มีประสบการณ์มากขึ้น กล้าเล่นมากขึ้นในหลาย ๆ อย่างที่เมื่อก่อนไม่ไม่กล้าที่จะเล่น ไม่กล้าที่จะเสี่ยง ในเกม แล้วก็ ก็ดีค่ะ รอบข้างก็ดี ทัวร์ก็ดี แล้วก็ไอไอเล่นแพ้ชนะจินว่ามันคงแบบ เป็นเรื่องของเวลา เป็นเรื่องของแต่ละวีคแล้วก็เป็นเรื่องของการฝึกฝน ที่ที่เราจะไปทำมามากน้อยขนาดไหนอะไรเงี้ยค่ะแล้วแต่มันก็ยังมีบางครั้งที่แบบ มีอะไรที่ยังต้องพัฒนาอีกเยอะเพราะจินแค่หนึ่งปีครึ่งเอง <laughs> รู้สึกว่ามันยังมีอะไรให้ได้เรียนรู้ มีอะไรที่ต้องเจออีกเยอะเหมือนกัน โกของจินเองอาจจะอยากแบบ ชนะให้ได้ในทุกๆปีที่จินเล่น แต่ว่าก็ไม่แบบอย่างน้อยหนึ่งครั้งในทุกๆปีที่จินเล่น ถ้าแบบ โกแบบ ถ้าเป็นเอาคำเลยนะ ก็คงจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าจินรู้สึกว่า พอชนะเหมือนมันเป็นสิ่งตอบแทนที่ดีในในสิ่งที่เราแบบ ลงเราลงทุนลงแรงทำมันไปอะไรอย่างเงี้ยเมเจอร์นั่นแหละที่ที่อยากได้ในแบบ ใน career ที่ที่ที่อยากจะทำ สำหรับกองเชียร์เลยละกันอาจจะไม่ได้ไม่ได้แยกมากว่าเป็นไทยหรือเป็นต่างชาติแต่จินรู้สึกว่าไม่ว่าจะไทยและต่างชาติจินก็ขอบคุณแล้วก็ appreciate หมดที่ แบบ อาจจะเชียร์เราไม่ว่าจะดึกแค่ไหน แบบไม่ใช่แค่จีนแต่เชียร์คนไทยทุกคนอะไรเงี้ยค่ะ ที่เล่นอยู่ใน แอล พี จี เอ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้ให้พวกเราส่งแรงใจให้พวกเรา เข้าใจว่าเอ่อส่งมา ตลอดแล้วก็รับรู้ได้ถึงทุกๆแรงเชียร์แล้วก็กำลังใจแล้วก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราต่อไปนะคะ พวกเราก็ยังมี เอ่อหน้าที่ยังมีงานหนักที่ที่ยังรออยู่อีกไม่ใช่แค่ปีนี้หรือเอ่อไม่ใช่แค่เร็วๆนี้แต่จินเชื่อว่าทุกคนมันก็ทำเต็มที่ในใน part ของตัวเอง จริงๆ เพื่ออยากให้แฟนกอล์ฟดูดูกอล์ฟอย่างมีความสุขค่ะ